ประมูลห้าแสนนี่เป็นไดจัน
อ๋อประมูลห้าแสนมาแล้วมาแล้วนักแสวงโชคลาภเฮาก็พิจารณาเอานั่นละ
ครับผม
พิจารณาเอาก็เข้ามาตลอดบ่ทันหลุดจักเที่ยดอกสามตัวโต๊ดก็ได้
ครับผม
มันเป็นชุดโต๊ดแต่ว่าอาจารย์จับโตหลักสิบให้ซื่อๆมันเป็นชุด้โต๊ด
โอ จับหลักสิบให้ซื่อๆมันว่าที่จริงแล้ว
เออจับตั้งใส่หลักสิบให้ที่ขีดเส้นสีแดงน่ะคือตั้งหลักสิบใส่ให้
อืม
เป็นชุดเต็งโต๊ดนะจ๊ะ
ครับ เอาแล้วเป็นจังไหนอาจารย์ตั้งแต่นั่นแหมตั้งแต่ว่าเพิ่นว่าตั้งแต่ปล่อยเลขซุ่มชุดตัวชุดหยังออกมานี่เปลี่ยนได้อาจารย์นิมิตดีบ่คือใด
ก็ปกติเพราะว่า แนวทางชุดโต๊ดนี่ถ้าถ้าเอาชุดเต็มชุดชุดเต็มเลยก็สิบสี่ชุดนะชุดเต็มเลยสี่สิบสี่ชุดสี่ที่บ่พลาดบ่พลาดเลยสิบสี่ชุด
ครับ
แต่ว่าอาจารย์ก็ตัดออกมาเหลือสิบชุดอ่าบางที่ก็เหลือเก้าชุดแน่งสินะ
โอ้ที่จริงเต็มเลยนี่มันสิบกว่าหมดตัวนี้เนาะ
สิบสี่สิบสี่ชุด สิบสี่ชุดนี่มันก็สิมีจากที่ลงไปแล้วที่บ่ทันลงก็มีเก้าแปดสี่
โอ้เติมให้เนี่ยเติมเนี่ยที่ที่ที่ยังมาลงเนาะมีเก้าแปดสี่มาอาจารย์
แล้วก็ อ่าเก้าแปดสี่แล้วก็อ่าอิหยังนี่เนาะมีเก้าแปดสี่แล้วก็มีอ่าเก้าเจ็ดหนึ่งว่ะเก้าเจ็ดหนึ่งก็ลงไปแล้ว
เก้าเจ็ดหนึ่งลงแล้วครับ
เออมีเจ็ดสองแปด
เจ็ดสองแปดนี่ไปลงไป
อ่าเจ็ดสองแปดที่ว่าท่านลงเจ็ดสองแปด
เจ็ดสองแปดเดี๋ยวเด้ออาจารย์เด้อเดี๋ยวเขียนเพิ่มกัน
แล้วก็ อ่า
เอฟ ซี ว่ามันยังบ่ครบว่าซั่นนั่งคน
<laughs> มันต้องสิบสี่ชุดแต่ชุดเต็มนะแต่อันนี้ชุดตัดเหลือเจ็ดสองแปดแล้วก็อ่าสองแปดแล้วก็เก้าสองแปด
เก้าสองแปด
แล้วก็เก้าแปดสี่เอ่อเก้าสองแปดแล้วก็เก้าแปดสี่มีซ้ำนี่
กับเก้าแปดสี่
เออเก้าแปดสี่เก้าสองแปดเจ็ดสองแปดห้าสองแปดมีซ้ำนี่ที่ว่าท่านลงคือว่าตัดออกกันนะคือว่าตัวตัดออก
ครับผม ครับผม อืม แต่ว่า เอฟซี
ไอ้
ถ่าเด้อาจารย์
อืม
ถ้าถ้าประมูลห้าแสนนี่ละประมูลห้าแสนนี่เป็นไดจัน
อ๋อประมูลห้าแสนมาแล้วมาแล้วเลขประมูลห้าแสนมาแล้ว
เป็น เป็นไดเนี่ย
เลขประมูลห้าแสน
เลขประมูลนี่เพิ่นให้จับคู่มาให้เรียบร้อยบ่เฮ้อเป็นเลขแนวไหนเด่นอาจารย์
บ่เลขเลขซ่องหกหมื่นเพิ่นสิจับมาให้ชุดเดียวอาจารย์เอามาใส่ใส่สูตรของอาจารย์เอง
โอ
อ่าเพิ่นสิจับมาให้ชุดหนึ่งเลขเลขซ่องหกหมื่น
้ ครับ
อันเลขประมูลนี่เพิ่นบ่จับให้เพิ่นให้เฮามาพิจารณาเองสายวิ่งรูดแต่ว่าอาจารย์ก็จับใส่สูตรพิชิตเงินล้านบนของอาจารย์ชุด
โอ้ ที่ที่จริงแล้วเลขให้มาให้ให้มาเม็ดเดียววันต่อให้มาตัวเดียว
จุดบน บ่เพิ่นให้มาอ่าสองตัวมาหนึ่งตัว
โอ้สองตัวมาหนึ่งตัว
เออเพิ่นให้ไปจับเอาเพิ่นให้วิ่งลูดแล้วเพิ่นให้ไปจับเอาแต่ว่าอาจารย์ จับใส่ให้สูตรเด่นของอาจารย์นี่คือสูตรเอ่อ
พิชิตเงินล้าน
วิ่งบนเงินล้าน
ครับ
อ่าสูตรพิชิตเงินล้าน
เพิ่นให้ตัวไหนมาเนี่ยอาจารย์
เพิ่นให้ข้างบนบนอย่างเดียวเลขซ่องห้าแสน วันนี้เพิ่นให้มาหนึ่งกับสี่
ให้หนึ่งกับสี่
อ่าให้มาหนึ่งกับสี่เพิ่นบอก
บนอย่างเดียวเนาะ
เออมานำกันได้เด้อหนึ่งกับสี่บนอย่างเดียว
โอ้หนึ่งกับสี่ไอ้งวดนี้มีโอกาสมานำกันได้เห็นว่าอาจารย์
แมนเพิ่นว่ามีโอกาสมาด้วยกันได้เพราะฉะนั้นพิจารณาเอา
ครับ
แต่ว่าสี่มายากพี่ดอกสี่สิมายากอยู่
อืม
อาจารย์ก็จับใส่เลขสี่ก็ได้แค่ชุดเดียวคือ แปดสี่อ่า จับใส่ให้ชุดเดียวคือแปดสี่ นั่นน่ะเด่นคือเก้าแปดสี่ อ่าในชุดเดียวเลย บานี้หนึ่งนี่อาจารย์จับใส่ให้เจ็ดหนึ่งได้ตัวเดียว อ่าเพราะว่า อ่า เก้าหนึ่งก็มันมีอยู่แล้วอยู่ในชุดโต๊ดเนาะเจ็ดเก้าหนึ่งอ่าอ่าหนึ่งเจ็ดเก้า
ครับ
อาจารย์ก็เลยจับใส่ให้เจ็ดหนึ่งแล้วก็สามโตก็คือเก้าเจ็ดหนึ่ง ก็มี ซ้ำนี่ล่ะ ก็เพิ่มเติมอันที่เพิ่มเติมในชุดเลขประมูลเพิ่นนี่ อาจารย์จับให้เด่นได้สองโตแต่ว่ามันเป็น ซื้อบนรุ่นล่างของอาจารย์คือหาหนึ่ง ก็สิได้เก้าหาหนึ่งเจ็ดหาหนึ่งก็อยู่ในชุดโตดเก้าหาหนึ่งก็อยู่ในชุดโตด คือว่ามีมีเลขที่ติดเลขหนึ่งในมีแค่เจ็ดหนึ่งหาหนึ่งสองจุด สำนีนอกนั้นนอกนั้นติดตัวดับอาจารย์เบิดอ่าแต่ว่า คันเอฟซีมีเลขเด่น
เจ็ดหนึ่งกับห้าหนึ่งเนาะ
เออเจ็ดหนึ่งกับหาหนึ่ง
ชุดติดสี่เด้ออาจารย์
เจ็ดสี่ติดตัวดับ เจ็ดสี่ติดตัวดับของอาจารย์
เจ็ด เจ็ดสี่ติดตัวดับและสี่ติดตัวใดเลยเนี่ยอาจารย์
สี่ติดแปดได้ตัวเดียวกับเก้าแต่ว่าเก้าก็ติดตัวดับหังมาหน่อยมามาหน่อยคือเก้าสี่สี่เก้าจังซี่
เสียเอาไว้ว่าบัดนี้อาจารย์
แต่ว่าก็ คันคันผู้ใดบ่สนดับก็เด่นสี่เก้านั่นแหล้วคันผู้ใดบ่สนดับ
โอ้สี่เก้าสี่เก้าแล้วก็สี่
เด่นเด่นสี่เก้าเม็ดเดียวเลยในเลขประมูลเออเด่นสี่เก้าเม็ดเดียวเลย
สี่เก้ากับสี่แปดบ่อาจารย์
อ่าสี่เก้ากับสี่แปด
ครับผม
เออสี่เก้ากับแปดสี่มันเป็นตัวตัวหลักสิบอาจารย์จับให้
โอ้
คือคือเม็ดเดียวเลยถ้าไผบ่สนดับนะฟังดีๆ
ครับครับ
ถ้าใครไม่สนดับในชุดเลขประมูลห้าแสน เลขสี่นี่คือสี่เก้าเม็ดเดียวตัวรองคือแปดสี่ ส่วนที่ติดหนึ่งเนี่ยติดหนึ่งมีห้าหนึ่งเม็ดเดียวตัวรองคือเจ็ดหนึ่ง
ครับ
อ่าในชุดเลขประมูลนะต้องต้องแต่แต่ละสูตรต้องติดตามกันแต่ละสูตรว่ามักสูตรใดแค่นั้นเนาะ
ครับ ครับ
แต่ว่าถ้าไผบ่มักเก่าจังซี่ก็ มีเลขในดวงใจมีเลขที่ชอบอยู่แล้วเอามาใส่เลขหนึ่งก็เลขสี่เพิ่นเด้อมักตัวใดก็
ครับผม
ก็ค่อนข้างสิดุดยากก็คือมาตลอดเนาะ
อื
มาหนึ่งตัว
ม
อ่าหนึ่งกับสี่นี่มาหนึ่งโต
ครับผม เพิ่นเน้นว่าอาจารย์
เออ
เพิ่นเน้นว่าว่าหนึ่งกับสี่นี่มาสิมาหน่วยมาสิ
เพิ่นบ่ เพิ่นบ่บอกเพิ่นบอกแต่ว่าสามารถมาด้วยกันได้นะงวดนี้เพิ่นว่าจั่งซั้น บ่บ่แน่เด้อาจจะเป็นเก้าสี่หนึ่งก็ได้เจ็ดสี่หนึ่งก็ได้แล้วแต่ผู้มักนะ
อืม ครับผม
เออแล้วแต่ผู้มักเพราะว่าหนึ่งแปดก็มาแล้วเหลือหนึ่งสี่สี่หนึ่งก่อนเด้
ครับ ครับผมแม่นนี่ว่าหนึ่งสี่สี่หนึ่งที่อาจารย์
เออก็เป็นตรงโตของเพิ่นแต่ว่ามันก็บ่เด่นดอกในสูตรอาจารย์น่ะหนึ่งสี่สี่หนึ่ง
อืม ครับ
สามารถได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อยู่แต่ว่าคันไผบ่สนดับนี่คือสี่เก้าเม็ดเดียวโลด
คันบ่สนดับก็สี่เก้าเม็ดเดียว
สี่เก้าเม็ดเดียวเลยในชุดนี้นะถ้าถ้าถ้าบ่สนดับนะ ร่องคือหาหนึ่งเม็ดเดียวคือกัน
ครับ
อ่าถ้าไผบ่สนดับหาหนึ่งบ่ดับเจ็ดหนึ่งบ่ดับแปดสี่บ่ดับแต่ว่าสี่เก้าติดดับ ติดดับแต่ว่าก็ เลขดับเป็นแค่เลขเฮามองซื่อๆดอกเป็นเลข
ครับ
ที่เฮาเลือกคัดเลขซื่อๆ
ครับ
อากาพิจารณาเอาเพราะว่าสี่เก้าค่อนข้างสิเด่นมากเลยในในเลขสูตรอ่าสูตรของอาจารย์ที่มาประกบติดกับเลขประมูลเพิ่นเนาะก็นำมาฝากกันเออ
ครับ ครับ
แต่ว่าในแนวทางของอาจารย์เองก็ก็เด่นให้แล้วอ่าก็มีส่ำนั้นล่ะ
ครับผม
อ่าเลขประมูลเพิ่นบ่ได้จับให้ดอกคือว่าให้ เอฟ ซี หรือว่าอ่าให้ญาติพี่น้องเฮานี่ไปหาเลขใส่เอาเนาะมันเป็นจังซั่น
ครับผม ครับ
อืมๆ
ว่าเพิ่นเลขเลขห้าแสนนี่ อาจารย์ได้มาจากงวดแล้วเขาเขาดีว่าอาจารย์
โอ้เขาดีซุงวด งวดที่แล้วนี่ก็เพิ่นได้มา
อืม
อ่าแปดกับสี่ก็ออกหนึ่งแปดเนาะ
อืมครับผม
งวดงวดก่อนก็เก้ากับหกก็ออกหกเจ็ด
ครับผม
งวดก่อนพุ่นก็ศูนย์กับแปดก็ออกอิหยังล่ะ ออกศูนย์ห้าบ่
โอ้แปลว่าได้มาหลายงวดแล้ว แล้วบัดนี้
เออก็หลายงวดบ่บ่ค่อยหลุดหรอกแต่ว่าอาจารย์เองจับเลขบ่ถูก <laughs>
อืม
ให้ไปจับกันเอง
ครับผม อ้าวแล้วบัดนี้ในในส่วนเอ่อเพิ่นให้บนมานี่เคยหลุดไปเป็นล่างบ่อาจารย์
บนไปเป็นลางบ่มี
บ่มีนะ
ลางเป็นลางลางเป็นลางบนเป็นบนซ่องหกหมื่นกะ งวดก้อนหน้านั่นกะศูนย์ศูนย์กับสองก็ออกศูนย์สาม งวดเมื่อกี้นี่หนึ่งกับเจ็ดก็
อืม
ออกหนึ่งศูนย์ หลังงวดนี้เจ็ดกับแปดก็หาหาตัวประกบเอา
อืม
แต่ว่าท่านหลุดคือกันเดินดี แต่ว่าเพียงแต่สิหาเลขประกบได้ได้แบบเต็มเต็มบ่เท่านั้นเนาะ
ครับผม
แต่ว่าเลขอาจารย์ก็ประกบให้ชุดล่างซ่องหกหมื่นนี่เจ็ดกับแปดอาจารย์ก็ประกบให้มีสองแปด แล้วก็เจ็ดหนึ่ง บานี้ล่างก็เลยสิได้เป็นสี่คู่ตัดบ่ลงคือบอกมีเจ็ดหนึ่งหาหนึ่งสองหาสองแปดนี่คือพิชิตเงินล้านได้เลยสี่คู่นี่ตัดบ่ลง
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อครับ
เฉพาะ เฉพาะล่างอย่างเดียว
โอ้ครับ ล่างก็คือสองห้าเจ็ดหนึ่งสองแปดห้าหนึ่ง
แม่นสองแปด สองแปดแล้วก็ อ่ สองห้าแต่ว่าในสูตรอาจารย์เน้นสองห้าเม็ดเดียวแต่ว่าคือตัดบ่ลงเลยคือหาหนึ่งเจ็ดหนึ่งแล้วก็สองแปดสองห้านะครับนี่คือพิชิตเงินล้านได้เลยสี่คู่นี่นะ
ครับ ครับผม ครับผมครับ
สำหรับผู้ผู้ชื่นชอบเนาะ
ครับผม
ผู้ชื่นชอบอืม
อืม
ก็มีซ้ำนั่นล่ะอาจารย์ก็ประกบให้เด่นสุดก็มีที่ติดเลขหนึ่งกับหาหนึ่งบน กับอ่าเม็ดเดียวที่ติดแห้งที่สุดขันบ่สนดับคือสี่เก่าเด้อ
ครับผมโอ้ครับ
เออเออมีซ้ำนั่น เออมีซ้ำนั่น
แจ้งสว่างแล้วบัดนี้อาจารย์แจ้งสว่างแล้วตาตามั่วอยู่หนึ่งบัดนี้สว่างแล้วเข้าใจแล้ว
ฮะ เออ
<laughs>
เออเออ อ่ะพิจารณาเอาแล้วล่ะให้เรื่อยๆทุกคนเนาะ
ครับผม ครับผม
ให้ร่ำรวยร่ำรวยเด้อ
ครับขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้ออาจารย์เด้อ
อ่าเจริญพรเด้อให้เรื่อยๆเรื่อยๆ
ครับผมขอบคุณครับสาธุครับ
ครับ เจริญพรเจริญ